เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Kumpartv กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมก็คือเราก็จะมาเล่น map นี้นะครับทุกคน นี่แบบนี้นะ แล้วเราก็จะสร้างเซิร์ฟส่วนตัว อ๋อนี่นะทุกคนอือหือก้างปลาจัดจัดทุกคน เปลี่ยนจากไก่บัวมาเป็นอืมเนี่ยตัวเนี้ยทุกคน นี่นะทุกคนก็คือแบบนี้อธิบายง่ายๆนั้นก็คือให้ออกกำลังกายไปต่อสู้กับไอ้พวกนี้นะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปด่านต่อไปเนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย อืม ก็ นี่นะ นี่นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะก็คือให้ไปต่อสู้กับไอ้ไอ้หน้าไอ้หน้านี้นะทุกคน เอ่ออะไรเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวอะไรไม่รู้กับเงินหนึ่งแสนนะทุกคน ตัวอะไรไม่รู้ที่หมายถึงก็คือบอสของไอ้ด่านนี้นี่เอง ไงคือเขาจะให้เราออกกำลังกายนะทุกคน แล้วที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ ที่ชื่อแบบนินๆเนี่ยอืม เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหม นั่นแหละกัปตันเองทุกคน เปลี่ยน ไอ ดี มาเล่นนะทุกคน นี่ นี่นะครับ ก็คือ ผมอะจะใช้สูตรตามที่ดูในนั้นเลยนะ ขั้นแรกออกกำลังกายก่อน พอเหนื่อยแล้วก็พักนะทุกคน หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากออกกำลังกายนะทุกคน ก็ลองต่อยต่อเอ้ยลองต่อยดูสิ ฮะกลางปากแค่นี้สู้ได้แล้วเหรอเนี่ย อืมทุกคนเกินไป เรายังสู้กับเจ้านี้ไม่ได้นะทุกคน นี่ผ่านไปสักพักอะเราอะจะสู้ได้เองนะทุกคน เขาให้เราไปโหนบาร์นะทุกคน นี่กัปตันยังอยู่ แล้วก็ออกกำลังกายตรงนี้นะ นี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะ หรือถ้าเกิดว่าเราอะ จะแบบอยากได้พลังงานเยอะก็ไปกินข้าวนะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะแบบพูดติดขัดหน่อยนะ ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะผมไม่ได้อัดคลิปแบบเสียงมานานมาก เดี๋ยวผมออกกำลังกายนี้ก่อน ถ้าเขาโยงเส้นไปตรงไหนก็ไม่ไปอ่ะอือ นี่ทุกคนทุกคนสังเกตด้านหลังไหมเออนี่ไหม นี่นี่ทุกคนนี่อู้เห็นไหมเริ่มหลังหลังเริ่มชัดแล้วนะทุกคนมีกล้ามแล้ว เอา stamina stamina จะหมดออกกำลังกายนะครับนี่นี่นี่สองศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์นะทุกคนใครอยาก add เพื่อนกับคนนี้ก็ไป add ได้เนอะ ก็คือเราจะต้องทำให้ไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะทุกคน ให้มันครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อือหือ ดูหลอดสิ ขึ้นช้ามากทุกคน โคตรช้าทุกคนช้าเกิน โอ้ อืม ทุกคน นี่นะ ฝึกโยคะมาต้องฝึกอย่างนี้นะทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อ่ะ นั่น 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 กัปตันล้มแล้วทุกคน อืม โอ้โห ตอนนี้เราหุ่นก้างปลามากเลยนะทุกคน แต่หลังเรานี่สวยงาม นี่ร้อยละ อ่ะ เรามีกัปตัน ต่อไปสิ่งที่ผมจะทำนะ ก็คือ นี่ เพิ่มหน้าอกให้ตัวเอง <coughs> ให้มันแบบใหญ่ ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบบดูเป็นนักกล้าม โอ้ดูด้านหลังของสิ ยิ้มโคตรสยองเลยทุกคน คนตอนนี้กล้ามเราเริ่มชัดแล้วนะทุกคนนี่เห็นไหม ตอนนี้แขนเราก็คือแบบเหมือนคนปกติเลย ไม่ใช่คนปกติสิเป็นก้างปลาเหมือนผมนี่แหละ โดยผมจะมีสูตรฟาร์มเงินแบบง่ายๆนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำตอนหลังจากที่สู้เจ้านั้นได้แล้วกันนะ เจ้าสักหน้าไอศครีม พอถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้เลยทุกคน ต่อไปก็มาส่วนตรงนี้ดีกว่านะ มาสร้างซิกแพคให้ตัวเองกัน พักมากินข้าวในเกมหน่อยนะทุกคน นี่ได้แค่เนื้อจานเดียวยำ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 กินให้แบบอร่อยอร่อยนะทุกคน นี่กัปตันไปสุ่มอะไรนะ นั่นไปสุ่มแล้วนะ ไปสุ่มอะไรล่ะ แต่ผมไม่สนหรอก เดี๋ยวค่อยสุ่มทีหลังนี่ ออกกำลังกายต่อเลย ถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมถึงไม่กดออโต้ล่ะ แต่จะบอกนะครับว่า มันเสีย Robux ครับทุกคน อ้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หว่า เออ ต่อไปสิ่งที่ผมจะออกกำลังกายต่อก็คือขานะทุกคน ให้ขาให้ขามันแข็งแรง อือหือ ขาเรานี่มัน ทุกคน นี่ พอออกกำลังกายเสร็จแล้วสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องออกนะครับ ทุกคนก็คือ แขน นี่สุดดูสิยังศูนย์อยู่เลย ไป อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน นี่โอ้โหคนลำบึกเลยอะทุกคน ส่วนกัปตันก็มี เดี๋ยวเราลองไปเช็คหน่อยนะ นี่สิ่งที่ผมบอกนะนี่ไหม มันจะมีให้ดูนี่ เดี๋ยว เรามาฟาร์มตรงนี้กันนะทุกคน อันเนี้ยถึงแม้ว่ากล้ามเราจะเล็กอะแต่เราสู้ได้นะทุกคนไม่ไม่ไม่ เราก็กดออโต้ไปเลยนะทุกคน เราชิวๆอยู่แล้วไม่ เต็มเต็มเต็ม โอ้โหเงินเงินเงิน ไหลมาเทมา นี่นะเรามีเงินพันหกนะทุกคนเราก็ไปซื้อน้ำยาฟาร์มเงินนะ นี่ ห้านาที ซื้อเลย แล้วก็มาสุ่มอันนี้นะทุกคน สุ่มเลย ได้ประกาศทุกคน เดี๋ยวก่อนดูกันนะว่าอันไหนดี ห้าสิบ ยี่สิบ อ้าวเฮ้ย อ่ะนี่ทุกคน ผมแค่จ้องหน้ามันเนี่ยทุกคนมันก็มาต่อยแล้วโอเคไหมทุกคนนี่ ออกออกก่อนออกก่อนออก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  ไม่อยากมีเรื่องเลยทุกคน กับการออกกำลังกายต่อสู้ โอเคนะทุกคนนี่หุ่นเราก็เป็นประมาณนี้เลยนะ และถ้าเกิดว่าใครนั้น อยากรีเซ็ตแล้วก็กดไปที่กล้ามศักยภาพ อือหือโคตรผอม แต่ก่อนที่จะผอมอ่ะ ขอไปจ่ายเงินค่าอาหารก่อน สิ่งที่ผมจะออกกำลังกายเป็นอย่างแรกก็คือนี่แล้วกันนะ รู้ละทำยังไงดี มีแค่วิธีเดียวนะทุกคนที่ก็จะทำได้นะ นั่นก็คือ นี่ นี่นะด้านบน แล้วก็ชิวๆทุกคน รอไปเลย ยาวๆ คนเหลืออีกแปดวินะ เล่นอีกรอบมา โอเคทุกคนคูณหมดแล้ว สิ่งที่ผมจะทำก็คือ อืม สุ่มดีกว่า อ้าวได้ยินสอง อืม โอเคกันจะเพิ่ง อ่า ซื้อไป ซื้อไป ก็ แทนก็ซื้อไป ติดตั้งด้วยทุกคน นี่เห็นไหมเราเป็นคนแทน เฮ้ย ลืมลืมลืม ใส่บูทยาวกันนะทุกคน ลืมเลย ตอนนี้กัปตันก็พิมพ์ว่า น้องถ่ายคลิปของน้องก่อนนะ พี่ก็เอ้ยผมก็ตอบก็ไม่ได้นะทุกคน ก็แล้วแต่กัปตันนะ อือหือเตะ เอากัปตันออกมาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะพวกเราออกกำลังกายด้วยกัน แต่กินข้าวก่อน ยำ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  โอเคค่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคน ต่อไปก็กล้ามท้อง คูณหมดแล้วทุกคน แต่คูณหมดก็คุ้มนะเนี่ยได้ขามาอันนึงด้วยเนี่ย งั้นเรามาต่อสู้ฟาร์มเงินกันดีกว่า ฟาร์มเงินเอาเงิน เพราะตอนนี้ผม ผมเริ่มแบบไม่ไม่อยากเล่นแล้วเบื่อแล้ว เดี๋ยวเรามาซื้อคูณเงิน และและก็มา เริ่มใช้เลย ต้องใช้แบบคุ้ม อืมดื่มเรียบร้อย มาเริ่ม ได้แล้วทุกคน นี่ เอานี่เห็นไหม เดี๋ยวเรา ไปซื้อ โอเค อืม อืม เซมิน่า this is stamina กำลังกายอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย โคตรนานเลยคลิปนี้